สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54 นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะผมเป็นรถสไตล์สปอร์ตคูเป้2ประตูนะผมกับเจ้าคันด้านข้างผมเลยนะฮะ Mercedes-Benz E250 W207 Coupe AMG Dynamic นะครับ เมื่อครั้งก่อนนะได้รีวิวเจ้า E200 Coupe ไปนะครับผมโหได้รับ การตอบรับดีมากนะฮะตอนนี้รถจองแล้วนะสำหรับ E200 ที่เป็นคูเป้นะครับวันนี้มีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน สภาพสวยไม่แพ้กันและเป็นตัวท็อปสุดนะครับผม คันนี้เป็น E250 นะเป็น AMG แท้ๆนะผมได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ด้วย ได้ชุดแต่งแพ็กเกจ AMG ทั้งคันนะครับผมลายล้อแม็กจะเป็นลายสีดำเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถ grey market นำเข้าอิสระนะไม่ได้ผ่านศูนย์ Mercedes-Benz เนาะก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะการตกแต่งกันชนด้านหน้าก็จะเป็นแบบสไตล์ยุโรปนะผมก็จะดูเท่นะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบนำทาง ไม่สามารถใช้ในประเทศไทยได้อย่างที่เคยบอกนะครับถ้าเป็นรถ grey เนี่ยแผนที่นำทางจะไม่สามารถใช้ในประเทศไทยได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกเป็นข้อมูลนะฮะแต่ว่าฟังก์ชันเนเขามีนะครับฟังก์ชันเนเขามีเวลาเรากดก็จะมีรูปแผนที่ขึ้นปกตินั่นแหละแต่มันใช้ไม่ได้นะครับผม ตัวรถคันนี้ ปี 2010 จดทะเบียน 2011 นะครับปี 10 จดทะเบียน 11 นะฮะเลขไมล์ 105,000 กิโลเท่านั้นเลขไมล์น้อยคันนี้เลขไมล์น้อยมากมีกุญแจให้2ดอกนะครับเป็นกุญแจทรงน้ำเต้ามี2ดอกนะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 1,69,000 บาทนะฮะ 169,000 บาทนะครับผมท่านใดนะที่สนใจนะผม E200 มองว่า แรงม้ามันน้อยไปมาดู E250 ก็ได้นะครับผมแรงม้าเยอะมหาศาลใช้งานได้เหลือเฟือนะครับผมเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันแหละ M271 1.8 ลิตรเบนซิน CGI นะครับแต่พละกำลังเขาดีกว่า 204 แรงม้า 310 นิวตันเมตรท่านใดที่สนใจนะผมติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาดูภายนอกของเจ้า E250 W207 Coupe AMG คันนี้นะฮะ ด้านหน้านะผมเป็นไฟ4ตาเหมือนกับตัว E200 รีวิวครั้งก่อนนะครับ เหมือนกันเลยนะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bright Xenon นะครับเขาจะมีไฟวงแหวนด้วยนะผมอยู่ตรงนี้นะ มีที่ล้างไฟหน้านะครับ มีให้มี Parking Sensor รอบคัน มีให้กันชนด้านหน้าดีไซน์สไตล์ AMG นะครับผมมีไฟ Daytime Running รูปตัว L นะฮะก็ยังไม่ใช่ตัว Facelift หรือว่า Minor Change นะผม Daytime ก็ยังเป็นตัว L อยู่นะครับผมนะสีสันด้านหน้าสวยเลยคันนี้สวยเลยนะครับฝากระโปรงสีสวยนะเป็นสีขาวแบบเหลือบๆมุกนิดหน่อยนะฮะเหลือบๆมุกนิดหน่อยเนาะ กันชนกับฝากระโปรงสีเดียวกันไม่เพี้ยนไม่เหลือบนะครับสภาพดีเลยคันนี้บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะกระจังด้านหน้าทรงสปอร์ตดาวใหญ่นะดาวใหญ่ทรงสปอร์ตนะผมก็จะดูเหลี่ยมๆหน่อยนะดีไซน์เมื่อนะตอนนั้นนะก็ยังเหลี่ยมๆอยู่ท่านใดที่ชอบความเหลี่ยมนะชอบแบบแนวหุ่นยนต์นะ แบบนี้มันจะดูสวยนะผมด้านข้าง ล้อแม็กสีดำนะผมอันนี้ไม่ได้ทำสีเองนะเป็นล้อแม็กสีดำเฉพาะรุ่นที่ขายต่างประเทศในประเทศไทยล้อแม็กจะเปลี่ยนไปนะผมมันจะเป็นลายเดียวกันแต่สีจะไม่ใช่สีนี้นะผมถ้าเป็นรถเกรที่ผมสังเกตนะรถเกรเนี่ยที่นำเข้าอิสระเนี่ยมันจะเป็นล้อดำแบบนี้เว้ยเป็นลาย AMG นะผมก็จะมีตา AMG อยู่นะฮะแล้วก็ ในส่วนของขนาดล้อก็จะเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับผมลายสวยนะสีดำแบบนี้นะผมมี AMG ในส่วนของดิสเบรกก็จะเป็นดิสเบรกแบบเจาะรูนะเป็นดิสเบรกเจาะรูสไตล์แบบสไตล์ AMG อะรถ AMG มันจะเป็นดิสเจาะรูอยู่แล้วถ้าเป็นรุ่น ทั่วไปนะผมอย่าง Avantgarde อะไรพวกนี้อย่าง Elegant อย่างเงี้ยนะถ้าเป็นซีดานนะก็จะเป็นดิสเบรกแบบเรียบๆจะไม่มีเจาะรูนะผมไม่นี่ดิสเจาะรูแล้วก็ปั๊มเบรกหรือว่าคาลิปเปอร์เบรกก็จะมีคำว่า Mercedes-Benz นะสลักเอาไว้นะผมก็จะมีเฉพาะในรุ่นที่เป็น AMG เท่านั้นนะผม สวยเลยนะ สวยเลยบอกแล้วสวยเลยนะครับยางปีอะไรวะเนี่ยดูให้นะ ยาง ปียางอยู่ไหน ปียางปี 2020 2020ยางปี 2020 นะฮะ โอเคเลยนะผมที่แก้มนะฮะมีคำว่า BlueEFFICIENCY นะผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะก็จะเป็นแบบเทคโนโลยี ช่วยลดมลภาวะ นะครับช่วยลดคาร์บอนนะผมการเผาไหม้ของเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะผมก็จะช่วยลดตรงนั้นนะผมตอนปล่อยไอเสียออกมานะก็จะมีติดเอาไว้นะฮะนี่รักโลกรักโลกกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED นะครับนี่มีไฟเลี้ยว LED นะฮะแล้วก็เส้นสายนะครับมีโครเมียมคาดระหว่างด้านล่างนะครับผมนี่โครเมียมนะจากแก้มด้านหน้าจนถึงแก้มด้านท้ายนะผมแล้วก็เส้นเนี่ยเส้นสายนะผมก็จะเป็นการตวัดเส้นทำให้มันดูแบบมีมิติดูสวยดูแบบ ดูวัยรุ่นดูซิ่งซิ่ง มันจะคมๆหน่อยมันจะไม่ใช่โค้งมนเหมือนณสมัยนี้สมัยนี้มันจะแบบโค้งๆมนๆนะฮะดูเรียบหรูนะแต่สมัยก่อนนี่ต้องซิ่งเอาไว้ก่อนเนาะก็จะประมาณนี้สิ่งที่หายไป keyless ไม่มีนะครับ กุญแจ ไม่มีระบบ keyless นะครับเป็นกุญแจอินฟราเรดเฉยๆกดล็อกรถนู่นนี่นั่นธรรมดานะผมด้านบนนะฮะ กระจก หลังคากระจก Panoramic Glass Roof นะในรุ่น AMG นี่จุดเด่นจุดขายเลยตัวท็อปต้องมีนะหลังคา Panoramic Glass Roof นะผมเสาอากาศครีบฉลามสีดำแบบนี้สวยงามนะดูด้านท้ายนะผม ในส่วนของด้านท้ายนะครับในรุ่น E250 นะฮะ E250 เนี่ยจะมีออปชันหนึ่งเพิ่มเข้ามานะผมจะต่างกับตัว E200 นั่นก็คือกล้องมองหลังนะตัว E250 จะมีกล้องมองหลังเพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มความปลอดภัยขณะเราถอยจอดเนาะ ก็มี parking sensor อันนี้ยังอยู่นะครับไม่โดนตัดออกไม่ได้โดนตัดออกไปไหนนะในส่วนของ parking sensor ไฟท้าย เป็นไฟท้าย LED นะครับยังเป็นเม็ดๆอยู่ยังไม่ใช่แบบเป็นเส้นๆเหมือนสมัยนี้นะผมมันจะเป็นเม็ด LED เห็นชัดๆเลยนะผมแล้วก็มีคำว่า CGI นะผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่เป็นแบบ LED นะครับผมฝาท้ายเป็นธรรมดานะครับไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าเนาะในส่วนของด้านท้ายตัวรถเนี่ย สามารถวางของได้เยอะเลยนะครับเบาะสามารถพับได้อีกนะถ้าพื้นที่การวางของไม่พอพับเบาะได้นะครับตรงนี้ถือว่าดีมากๆแล้วก็ยังได้ในส่วนของยางอะไหล่อยู่นะนี่ยังเป็นยางอะไหล่อยู่นะผมในรุ่นเก่าๆนะในรุ่นโมเดลแบบยังไม่ใช่ facelift อะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่ยังไม่ใช้ยาง run flat หรอกนะครับในช่วงปีประมาณ 2000 ไม่เกิน 2012 นะไม่เกิน 2012 ก็ยังได้ยางอะไหล่อยู่แต่ถ้าเกินกว่านี้เนี่ย ทั้งค่าย Mercedes-Benz ทั้งค่าย BMW เนี่ยก็ใช้ยาง run flat กันแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับภายนอกและพื้นที่การเก็บของนะฮะสีสันสวยเลยคันนี้สวย นะครับโคตรสวยเลยได้ไปไม่ผิดหวังเลยทีนี้เรามาดูด้านในกันหน่อยนะมาดูด้านในกันนี่ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีแดง เป็นสีแดงที่ไม่ได้สีแดงแบบ สีแดงสดอะ เป็นสีแดง ยังไงอะแบบหรูหราเป็นสีแดงเลือดหมูอะประมาณนี้นะผมเนี่ยเบาะอย่างสวยนะผม แตกลายงานเล็กน้อยตามการใช้งานเลขไมล์ 105,000 กิโลนะครับแตกลายงานเล็กน้อยเนี่ยถือว่าโอเคเลยปกติเลยนะครับผมการใช้งานนี่ยังสภาพดีนะผมถือว่ายังเป็นเบาะที่สภาพดีอยู่นะปีกเบาะไม่ล้มไม่ยับไม่ขาดนะเนี่ยปีกไม่ยับไม่ขาดนะผมแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะผมสวิตช์ปรับเนี่ยจะอยู่ที่ประตูนี่ตรงนี้นะผมแล้วก็ปุ่มเนี่ยมันจะถลอกเห็นไหม ปุ่ม memory ต่างๆเนี่ย มันก็ถลอกตามการใช้งานเห็นไหมปกตินะครับผมอันนี้คือปกติเลย Mercedes-Benz ในช่วงปีนี้เป็นทุกคันบอกเลยเป็นทุกคันนะครับผมเนี่ยแล้วก็การตกแต่งก็จะเป็นสีดำเงานะฮะเดินโครเมียมมือจับเป็นโครเมียมนะด้านล่างเป็นสแตนเลส นะแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นนวมบุนุ่มนะเป็นนวมบุนุ่มทั้งแผงนะครับผมนะทีนี้เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเป็นของ Harman/Kardon นะในรุ่น AMG นะฮะได้เครื่องเสียง Harman/Kardon นี่นะ สวยงามหรูหราเสียงเพราะมากนะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยเสียงเพราะนะครับผมถัดมาที่ด้านขวาคนขับนะครับผมก็จะมีปุ่มเปิดไฟนี่มีปุ่มเปิดไฟนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวปลดล็อกเบรกมือนะเบรกมือยังใช้แบบเท้าเหยียบอยู่นะครับแบบมือเป็นแบบเท้าเหยียบนะใช้เท้าด้านซ้ายในการเหยียบล็อกเบรกมือนะฮะการสตาร์ทรถเสียบเข้าไป บิดนะฮะ แล้วก็บิดอีกทีนึง นี่ การสตาร์ทรถนะครับผมก็จะเป็นการเสียบและบิดนะผมกุญแจก็จะเป็นแบบ magnetic นะหรือว่าแม่เหล็กนั่นแหละเนาะหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์อนาล็อกนะด้านซ้ายด้านขวานะผมตรงกลางก็จะมีในส่วนของหน้าจอเพิ่มเข้ามาด้วยนะผมในส่วนของเข็มเนี่ยก็จะเป็นเข็มอนาล็อกอยู่นะการออกแบบก็จะดูซิ่งๆนะ เป็นแบบย้อนยุคแต่ยังดูซิ่งอยู่นะผมดูเท่เลยพวงมาลัย3ก้านท้ายตัด D-shape นะครับผมนี่ท้ายตัด D-shape นะฮะสวยงามนะมีในส่วนของการควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์ไว้ดูเรียกดูชุดข้อมูลต่างๆนะผมเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์มีให้ครบหมดนะครับผมแล้วก็มี Cruise Control นะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะอยู่ทางด้านซ้ายนี่ของก้านพวงมาลัยนี่เห็นไหม นะมี Cruise Control สามารถตั้ง limit ได้นะครับลงมาก็จะเป็น ก้านเปิดไฟเลี้ยวตบไฟสูงนู่นนี่นั่นที่ปัดน้ำฝนนะลงมาอีกก้านอันเล็กก็จะเป็นก้านปรับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางนะครับผมปรับได้ละเอียดเลยเบาะก็ปรับไฟฟ้าพวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้า ปรับได้แบบสนุกสนานกันไปเลยนะครับผมตามสรีระแต่ละท่านเลยนะครับผมนะทีนี้ตรงกลางเนี่ยเครื่องเล่นนะผมเห็นไหมมันมีแผนที่นำทางแต่ว่า มันใช้ในประเทศไทยไม่ได้แผนที่นำทางของเขาตอนนี้อยู่ที่ไหนยุโรปนะฮะอยู่ที่ยุโรปนะครับผมเราไม่ได้ไปขับที่นู่นนะฮะเราขับในประเทศไทยนะครับผมแผนที่ก็เลยใช้ในไทยไม่ได้นะครับก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันทั่วไปนะผมมี audio มีการเชื่อมต่อบลูทูธนะผมดู DVD ดู VCD ดีกว่าไม่ได้ DVD นะฮะดูเป็นหนังอ่ะดูหนังเป็น VCD นะครับผมโอ้โหโคตรย้อนยุคเลยนะส่วนนอกนั้นก็จะเป็นระบบทั่วไปนะครับผมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันใน Mercedes-Benz นะผมมีกล้องมองหลังนะเหยียบเบรกเอาไว้นะ เหยียบเบรกเอาไว้อย่าเข้าเกียร์ถอย นี่ มีกล้องมองหลังนะครับผมนะในรุ่น E250 จะได้กล้องมองหลังแล้วก็ยังมีในส่วนเซ็นเซอร์เหมือนกับตัว E200 อยู่นะฮะเห็นไหมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับลงมาอีก นะก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับปุ่มควบคุมวิทยุแป้นโทรศัพท์มือถือนะครับผม เป็นแป้นโทรศัพท์สิไม่ได้โทรศัพท์มือถือเป็นแป้นโทรศัพท์เอาไว้กดเบอร์แล้วโทรออกนะครับผมลงมาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone นะฮะเป็นเครื่องปรับอากาศหน้าจอแสดงผลดิจิตอลนะครับในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์หุ้มด้วยหนังนะครับมีโลโก้ Mercedes-Benz อยู่ตรงหัวเกียร์ด้านบนนะครับ สวยงามถุงเกียร์ตัดเย็บมาได้อย่างประณีตสวยงามนะครับผมเป็นเกียร์5 speed นะ ในรุ่นนี้ยังไม่ใช่ facelift ยังเป็นเกียร์ 5 speed อยู่นะผมก็มี manual mode มี sport mode นะแล้วก็มี Elegant Mode นะผมก็ขับได้อย่างสนุกสนานแล้วแต่การเลือกขับเลยนะครับผม ลงมาก็จะเป็น controller ที่วางแก้วน้ำนะผมปกติทั่วไปของค่าย Mercedes-Benz อยู่แล้วนะผมแล้วก็ที่พักแขนนะด้านในก็จะมีช่องเชื่อมต่อนะครับ สำหรับอุปกรณ์เสริมนะสำหรับอุปกรณ์เสริมข้างในที่พักแขนเนี่ยก็จะมีนะครับผมทีนี้เบาะด้านท้ายปึ๊บเปิดแบบนี้ นะเบาะนั่งด้านท้ายนะผมนั่งได้4ท่านสบายๆนะผมถึงจะเป็นรถคูเป้นะครับแต่ว่าเบาะนั่งด้านท้ายเนี่ยนั่งได้สบายและ กระจกด้านท้ายสามารถเปิดได้ นี่ คุณสามารถเปิดรับลมได้นะครับผมนี่เห็นไหมเอามือ ล้วงเข้าไปได้ไม่ต้องกลัวอึดอัดนะครับผมนั่งได้นั่งให้ดูนี่นั่งให้ดูสูง 185 นะนั่งเบาะด้านหลังให้ดูนะผม เป็นรถ2ประตูที่นั่งได้จริงแต่หัวติดนะฮะ เนี่ยนั่งได้เห็นไหม หัวเข่าถามว่าดันไหมมันดันน่ะแต่ว่ามันนั่งได้สูง 185 นะคุณอย่าลืมนะผมสูง 185 ยังนั่งได้นะผมมีช่องแอร์ด้านหลังให้มีที่ปรับกระจก ด้านหลังให้นะฮะมีที่วางแก้วน้ำนี่ตรงนี้ตรงกลางนะผมศีรษะติดนิดหน่อยไม่เป็นไรเดินทางได้นะผมคือเป็นรถสำหรับ ใช้งาน2คนแต่ว่า บางทีเกิดเหตุสุดวิสัยเพื่อนเราอยากไปด้วยไปเที่ยว ช่วงนี้ผับเปิดนะ ผับเปิดอาบอบนวดเปิด นะอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆมีรถ2ประตูคุณก็สามารถนั่งไป4คนได้นะครับผมสะดวกสบายนะครับผมได้ทั้งความเท่ได้ทั้งความ สะดวกสบายในการนั่งโดยสาร4ท่านบอกเลยคุ้มนะฮะคันนี้คุ้ม นะทีนี้ มาดูเครื่องยนต์ นะครับผมนี่อย่าปิดประตูนะฮะ เครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตร CGI นะครับคันนี้เป็น AMG นะครับผมแรงม้าของเครื่องยนต์ก็จะอยู่ที่ 204 แรงม้าแรงบิด 310 นิวตันเมตรนะครับผมและคันนี้เจ้าของเดิมนะฮะติดตัวค้ำโครงมาเรียบร้อยเห็นไหม เบ้าโช้คสองข้างนะครับติดมา ให้แล้วเรียบร้อย ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะผมคันนี้สมรรถนะการขับขี่บอกเลยว่าขับสนุกมากนะครับผมมีโหมดสปอร์ตให้คุณขับอ่ะ ขับสนุกเลยนะครับผมการเหยียบคันเร่งการเติมคันเร่งต่างๆมาติดเท้า นะผมแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเดินเงียบ ไม่มีสะดุดไม่มี กระอัก ไม่มีแบบ อาการผิดปกติอ่ะไม่มีสั่นนะผมเนี่ยสตาร์ทเครื่องอยู่นะยังนิ่งขนาดนี้เลยเนี่ยสตาร์ทอยู่นะ นี่คือการสตาร์ทเครื่องของรถยนต์คันนี้นะ อย่างนิ่งเลยอย่างนิ่งเลยนะผมและช่วงลงช่วงล่างคันนี้เนี่ย สภาพดีอยู่นะผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะที่สนใจนะผมมาทดลองขับดูนะผมขับสนุกจริงๆคันนี้นะทีนี้โครงสร้างเป็นยังไงโครงสร้างสวยๆเหมือนเดิมนะครับ โครงสร้างสวยๆไม่มีร่องรอยของการถอดแกะนะครับไม่มีร่องรอยของการถอดแกะเลยนะครับผมสภาพดีมากๆคันนี้นะฮะไม่ว่าจะมีด้านหน้าด้านท้ายด้านข้างประตู2บานสภาพสวยหมดนะครับคันนี้สภาพดีไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังแน่นอน 100% นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ E250 Coupe AMG Dynamic W207 นะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2010 จดทะเบียนในปี 2011 นะฮะเลขไมล์ 105,000 กิโลเท่านั้นเองเลขไมล์ถือว่าน้อยเลย รถ 12 ปีนะอย่าลืมนะรถ 12 ปีแต่เลขไมล์แค่ 105,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวก็อยู่ที่ 1,069,000 บาทนะครับผมท่านใดที่สนใจนะผมติดต่อมาได้เลยที่เบอร์เดิม 090-101-1019 นะฮะสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ54ไว้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com